พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในการตรวจการคณะสงฆ์เขตมีนบุรี ที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดการประชุมตรวจการคณะสงฆ์เขตมีนบุรี โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้พระเถระพระครูอุดมจารุวรรณเจ้าคณะเขตมีนบุรี เจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือ พระครูถาวรธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะแขวงมีนบุรี เจ้าวาดวัดบางเพ็งใต้ ตลอดจนเจ้าวาดวัดในปกครอง พระสังฆาธิการในพื้นที่ สภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตมีนบุรี สถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา เข้าร่วมในการประชุมโดยพร้อมเพรียง สำหรับการตรวจการคณะสงฆ์จัดขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามมติมหาเถรสมาคม ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ประชุมได้ลงมติกำหนดเป็นการตรวจการคณะสงฆ์และการประชุมพระสังฆาธิการ โดยยึดหลัก ห้า ประการคือ หนึ่ง การปกครอง สอง การศึกษาและการศึกษาสงเคราะห์ สาม การเผยแผ่ สี่ การสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ และ ห้า เรื่องอื่นๆตามที่เจ้าคณะผู้ปกครองจะเห็นสมควร ทั้งยังเป็นการเยี่ยมเยียนและแก้ไขปัญหาการพระพุทธศาสนา พระภิกษุสามเณร ตลอดจนอารามมิกชนในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตนอยู่อย่างสงบสุขเรียบร้อยดีงาม เป็นไปตามมติมหาเถรสมาคม
เจ้าวาดก็ตรวจ